สวัสดีจ้ากลับมาพบกับไมค์กับสองพากินพาเที่ยวจ้ะวันนี้ไมค์จะมีจ้ะซุปมะเขือแล้วก็ ไก่ย่างแล้วก็ส้มเนื้อ แซ่บๆมากินนำกัน เอาใส่แบบนี้ลูก ลูกชายกินข้าว พากันได้หยังกินเนาะมากินข้าวนำกันเด้อจ้า นั่งเลยลูกนั่งเลยกินข้าว ซุปมะเขือ อร่อย แซ่บ ใครเกิดมาจะเหี่ยวบ่ล่ะ ปลากระถิน ซุปมะเขือ เอาข้าวเหนียวใส่ด้วยเนาะ กินข้าวมาขามมัน ตับไก่ย่าง นี่จ้ะ ส้มเนื้อ แบบ พริกหน่วยของ เป็นละส้ม พากันได้หยังกินจ้ากินข้าวนำกันเด้อ ซุปมะเขือ เอาตับไหมลูกตับไก่ เอาไหม เนี่ย ใส่ตับด้วย กินข้าว ไม่ซื้อไก่ย่างให้เพิ่นกิน เอาตับก่อน ตับ เขือ ใส่เหนียวด้วย อยากให้ปิดประตูเบาๆ เสียงดัง อร่อยยัง น้ำพริก ใส่ไปตรงนี้ ใส่ตับด้วย ตับไก่ แต่ส่วนมากมันสิตำบ่ค่อยแหลก มันเป็นตอนบักเขืออยู่ แต่ส่วนมากมากินแบบว่าตำละเอียดละเอียดนะ จั่งแซ่บ อันนี้เป็นตอนบักเขือคุโรกินี่ ใส่ตับด้วยลูก ตับไก่ ตับไก่ย่าง ไม้ 10 บาท อยู่ยังว่าแหละ อยู่กรุงเทพฯ อะ ซื้อกินทุกอย่างแล้วจ้ะ บ่คือบ้านเฮา ส้มเนื้อ บักพริกหน่วย กัดเข้าไป เข้ากันไปจะนาย วันหยุดจะสิไปไส จะมา นี่แฟนใหม่เพิ่นไปสอบ อยู่บ้านกับลูก บ่ได้ไปเที่ยวไสดอก โรคบ่ทันได้หายเนาะพี่น้อง รอให้โรคหายก่อน บ่ได้จักสิหายบ่ ไปไสก็บ่กล้าไป ย้าน ไปตับด้วยค่ะ
หนูจะดูพี่วินกับน้องเชอ
ข้าวเหนียว ลูกหนูเป็นคนกินง่ายง่าย ว่าแต่มีให้กิน ส้ม ห่อละ 10 บาท ห่อนั้นไง ใบตอง หนาใบตองจ้ะ อุ้ย
ใบตองเปล่า
แกะออกมา เหลือนิดเดียว แต่สิพันให้ยังหลายหักใบตองนะ บักใหญ่ กินดีๆ นะลูก โยกหน้าโยกหลังกินข้าว ผักกระถิน ผักกระเฉด เวลามันว่าจะซื้อมาเฮ็ดเองอะล่ะ เกลือ มาสุกเองมันยังแซ่บ เอาอีกแล้ว ค่าใส่ถุงไปเลย ส้ม น้ำพริกนรกแมงดา
นี่อะไร
หอมกินแมงดาครับ
ขอกินมั่ง
จิ้มเลยลูก ลูกชายแม่มากิน มันบ่ได้เผ็ดหลาย มันเผ็ดพอดีไหมจ๊ะ
หวาน
หวานนะลูก จิ้มเลย
โอ้เฮ้ย เพิ่ม เพิ่ม ได้
จิ้มเลยลูก
หนูไม่กล้า
เอาข้าวเหนียวจิ้ม
เหนียวจิ้ม
จิ้มนิดเดียว
เนี่ยนี่เหรอ
กินเลยไม่เป็นไร
ทำไมมันอีสกปรก หนูไม่ชอบกินน้ำพริกหรอกนะ สวยงาม
เผ็ด
สวยงาม
มาใส่ตับไก่ด้วยนะ ไปแล้วจ้า แม่ก็ขอฝากกดติดตามช่องพากินพาเที่ยวด้วยจ้ะ แม่จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ